นครวัดนครธมของเขมรนะ หนูเห็นหนูเห็นวังของเขมรไหม เวลาที่เขมรเขาจะมีนางอัปสรที่แบบใส่หัวเต็มๆแล้วก็โชว์นม แล้วก็ใส่สังวาลแล้วก็ใส่ผ้าข้างล่างแล้วถือดอกบัว ในสมัยโบราณเขาจะมีพระวิหารก็คือขึ้นเขาไปแล้วเป็นพระวิหารเขาถือว่าเป็นที่อยู่ของเทวดา ดังนั้นคนที่จะขึ้นไปบนเขาพระวิหารนี้ได้ก็จะมีพราหมณ์ พราหมณ์หรือเจ้าพราหมณ์พิธีแล้วก็กษัตริย์ คนที่อยู่ในพระราชวังเท่านั้นส่วนประชาชนคนธรรมดาจะอยู่แค่ตีนเขาพระวิหารแต่ในทุกๆปีเวลาที่เขาจะมีการบวงสรวง เขาจะคัดหญิงงาม ในหมู่บ้าน เขาจะเอาวันเดือนปีเกิดของหญิงงามมาคำนวณว่า เนี่ยตอนนี้นะมีผู้หญิงเกิดไหนนะดวงชะตาเป็นแบบนี้หน้าตารูปโฉมนมพันเป็นแบบนี้มีไฝฝ้าตรงนี้ไปดูซิ เขาก็จะส่งคนในวังไปดูอ้าวเด็กคลอดใหม่ไหนมาดูหน่อยซิมีไฝฝ้าตรงนี้ใช่ปุ๊บหมายหัวเลยแต้มไว้เลย จี้ไฝไว้เลยหนึ่งจุดว่าถ้าโตขึ้นสิบห้าเมื่อไหร่ต้องไปถือ ของขึ้นไปบวงสรวงบนเขาพระวิหาร ผู้หญิงคนนั้นผู้ชายในหมู่บ้านห้ามแตะต้อง ผู้ชายจะหมดสิทธิ์แตะต้องผู้หญิงคนนี้จะถูกประคบประหงมเลี้ยงดูอย่างดีผมเขาจะสวยเหมือนหนูจะผมสลวยสวยหน้าตาคมคายความงามต้องสวยนมต้องสวยพอถึงเวลาตามอายุปุ๊บ ทางในวังก็จะมาเชิญตัวไปแล้วก็จับแต่งเนื้อแต่งตัวเปลือยท่อนบน เปลือยข้างบนออกโชว์ความงามเอาดอกไม้ใส่ปล่อยผมยาวสลวยเอาดอกเอ่อลีลาวดีทัดเต็มหัวเพื่อไม่สมัยโบราณไม่มีน้ำหอมนี่เขาก็จะทัดเต็มหัวแล้วก็นางเหล่านี้เราเรียกว่านางต้องห้ามเป็นของที่ต้องใช้บูชาเทพเจ้า เขาจะไม่มีสิทธิ์มีผัว ไม่มีสิทธิ์ชายใดแตะต้องได้เลยพอทุกครั้งที่ทำพิธีถือถือขบวนบางคนก็ถือดอกไม้บางคนก็ถือผลไม้ถือผ่านเพื่อเดินขึ้นไปบนเขาวิหารคนที่จะมองนางต้องห้ามได้คือมีแค่พระราชวงศ์หรือกษัตริย์ชาวบ้านทั่วไปห้ามมองต้องก้มหน้าอย่างเดียวหลับตาห้ามมองแล้วผู้หญิงเหล่านี้พอขึ้นไปทำพิธีแต่ละครั้งก็จะถูกแต้ม แต้มจุดตามร่างกายต่างๆตามฝ่าเท้าตามฝ่ามือตามคอตามนมส่วนใหญ่แล้วจะอยู่บริเวณหน้าอกใต้ราวนมหรือหลังนมหรือด้านเบื้องหลังหรือตรงนั้นของผู้หญิง คือเขาจะจี้ไว้เลยจี้ว่าเธอทำพิธีกี่ครั้งห้าครั้งก็จะมีห้าจุดหกครั้งก็มีหกจุดจนกว่าจะอายุการเวลาผ่านไป นี่แหละเราเรียกว่านางต้องห้ามพอมาเกิดในชาติภพนี้เวียนว่ายตายเกิดเกิดในชาติภพนี้สิ่งที่นางต้องห้ามจะได้ก็คือหนึ่งอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงความงาม จะได้ทุกอย่างแต่ยกเว้นคู่ครอง จะไม่มีชายใดครอบครองผู้หญิงคนนี้ได้ ถ้าจะอยู่ได้คือห้ามแต่งงาน แอบอยู่ด้วยกัน จัดโต๊ะจีนได้ผู้หลักผู้ใหญ่มารู้หมด แต่อย่าจดทะเบียนสมรส ถ้าจดทะเบียนสมรสเมื่อไหร่ จะมีเหตุต้องเลิกลา บอกเลยว่านางต้องห้ามเมืองไทยเยอะมาก ส่วนใหญ่แล้วเป็นดารานักแสดง หนูเห็นใช่ไหมดารานักแสดงส่วนใหญ่สวยทุกคนเลย แต่ไม่มีใครประสบความสำเร็จกับการมีชีวิตคู่ หนูก็มีสิทธิ์เป็น แม่หนูก็มีสิทธิ์เป็น โดยเฉพาะถ้ามีไฝฝ้าตรงบริเวณช่องลับของผู้หญิง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแปลว่าหนูเป็นนางต้องห้ามแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อืม และหนูเกิดวันพฤหัสด้วยมีสิทธิ์ มีสิทธิ์มากๆ ดังนั้นความรักต้องทำใจนะคะลูกขา
รักหมาม้าค่ะ